สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไร เราลองไปเช็คนะคะในเรื่องของ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของธาตุน้ำในช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ธาตุน้ำ Two of Cups The Hangman Five of Cups Two of Swords และ Eight of Cups นะคะ โอเค มันคือเริ่มต้นมาเนี่ยก็จะต้องบอกว่าคุณกับเขาคนนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นความรักที่มันเคยดีมากๆเลยนะคะ คือถึงในตอนนี้คุณก็ยังมีความรู้สึกว่ารักเขามากๆอยู่เนาะ เหมือนกับคุณเนี่ย มีเขาอยู่ในใจตลอด จริงๆแล้วคุณกับเขาก็เหมือนกับ มีกันและกันในใจนะคะ เป็น energy ของความเป็นคู่ด้วยนะคะ Two of Cups เป็นความรักที่ดีๆ ที่มอบให้ต่อกันนะคะ แต่ในระหว่างทางเนี่ย มันดูเหมือนมีเหตุการณ์อะไรมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ เป็นThe Hangman เนี่ยนะคะ คุณอาจจะเฝ้าสังเกตการเขา แล้วก็อาจจะแบบ คุณไปรู้ไปเห็นอะไร แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบ พูดอะไรได้มากนะคะ คุณแบบเหมือนกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ อยู่ในความคิดนะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกเสียใจแหละนะคะ มันอาจจะเป็นที่ว่าเขามีอะไรบางอย่าง นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แล้วคุณก็รู้สึกลังเลนะคะ สองจิตสองใจว่าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีไหมนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยในช่วงนี้นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนมันเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือจะเป็นในลักษณะที่ห่างกันสักพักก็ได้นะคะ Eight of Cups time to walk away คุณอาจจะคิดว่ามัน ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเดินจากไป เพราะว่าคุณไม่อยากที่จะจมอยู่ใน energy ของความทุกข์ความเศร้าความเครียดนะคะ Five of Cups มันเป็นอะไรที่เหมือน อดีตที่มันเคยสวยงามดีงาม แต่ในตอนนี้มันเหมือน มันหายไปนะคะ คุณกำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจก็ได้นะคะว่าจะเดินออกมานั่นเอง ต่อไปเราไปดู energy ของเขาบ้างนะคะว่าเขาคนนั้นตัวตนความรู้สึกนึกคิด energy เขาเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดู energy เขาคนนั้น เขาคนนั้น Knight of Wands คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนู Five of Cups The Star ชาวกุมนะคะ The Judgment แล้วก็ Two of Cups นั่นเองนะคะ เอาละในตรงจุดนี้เนี่ยจะสังเกตนะคะว่าคุณเปิดขึ้นมาด้วย Two of Cups นะคะและเขาลงท้ายด้วย Two of Cups เป็นอย่างไรนะคะใน energy ของเขาคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่แบบว่า เขาอาจจะมี passion ในการทำอะไรแล้วเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ได้นะคะในเรื่องของการประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเนาะเขาอาจจะมีสิ่งที่กำลังทำนะคะแล้วก็อยากที่จะก้าวไปสู่ ความสำเร็จนะคะคนคนนี้นะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจอาจจะเป็นในลักษณะของ ทำ กิจการบางอย่างอะไรนะคะที่จะนำเขาไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จความมีชื่อเสียงนั่นเอง ในเรื่องของความรักนะคะคนคนนี้มี passion ให้กับคุณนะคะบอกได้เลยเขามี passion ให้กับคุณมากๆนะ แต่ว่า เขาก็มีความโกรธคุณด้วยนะ มันมีบางอย่างนะคะที่เขารู้สึกเศร้าเสียใจกับคุณนะคะแล้วเขาก็มีการฮีลตัวเองเยียวยาตัวเองอาจจะเป็นเรื่องที่คุณอาจจะแบบ ตัดสินใจที่อยากจะเดินจากเขาออกมานั่นเองนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่ามัน เขายังอาลัยอาวรณ์คุณนะคะแต่เขาก็พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองแหละ The Star พยายามที่จะแบบหันกลับมาดูแลตัวเองมากๆนะคะบางทีเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่างนะคะเรียกว่าเขาสามารถที่จะฮีลตัวเองได้ดีนะคะแล้วก็ในที่สุดนะเขาอาจจะค้นพบในเรื่องของหัวใจตัวเองนะคะเพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่า ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณอาจจะไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยมีความรักให้กับคุณจริงๆหรือเปล่านะคะหรือว่ามันมีอะไรที่แอบแฝง นอกเหนือจากนั้นหรือว่ามีอะไรที่อยู่ข้างหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือในที่สุดเขาค้นพบตัวเองนะคะว่า เขารักคุณอาจจะเป็นช่วงที่แบบคุณกับเขาได้ห่างกันแล้วหรือว่ามีการที่ต้องเหินห่างกันไปเขาก็มารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากอะไรแบบนี้นะคะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะ ขอโอกาสนะคะหรือว่าอยากจะรื้อฟื้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ คุณขึ้นด้วย Two of Cups แล้วเขาจบลงด้วย Two of Cups นั่นเองนะคะเอาล่ะทีนี้เราลองไปดูสถานการณ์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะมีคนเกี่ยวข้องกับชาวเมษก็เป็นไปได้นะคะ The Emperor หรือว่าคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีลักษณะของเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะหน้าที่การงานดีอะไรแบบนี้นะคะแล้วอาจจะเป็น ชาวต่างชาติได้นะคะคนที่อาจจะมีวัย หรือมีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากคุณนะคะแต่คนคนนี้อาจจะมีอีโก้สูง นะคะแล้วก็ เขาอาจจะมุ่งหวังในเรื่องของการประสบความสำเร็จเนาะ การมีอีโก้ของเขาอาจจะนำมาซึ่งปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเช่น ปากกับใจอาจจะไม่ตรงกันนะคะมีความรักและความคิดถึงแต่ว่าไม่ได้บอกหรือว่าแบบ ถ้าไม่มีใคร take action อะไรเขาก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆของเขาอย่างนั้นนั่นเองนะคะ เคยมีในเรื่องของคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมีทางเลือกตัวเลือกอะไรเข้ามาเยอะแยะนะคะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คุณมีความรู้สึกว่า เขามีตัวเลือก นะคะแล้วเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับที่1ก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะมี คนหลายๆคนที่เข้ามาหรืออาจจะเขาอาจจะคุยหลายคนในความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะแล้วก็มันก็เลยแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหานะคะแล้วก็คุณ อยากที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ตัดสินใจในอดีตนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ย The Strength เกี่ยวข้องกับชาวสิงห์นั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมีในเรื่องของการที่มีคนอยากจะควบคุมความสัมพันธ์เนาะหรือว่าคนที่พยายามที่จะแบบ เอาอกเอาใจนะคะ คู่ของตัวเองแต่ว่าคู่ของตัวเองกลับคิดว่า เขาพยายามที่จะมาควบคุม control อะไรแบบนี้นะคะแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาว่า เธอมาควบคุมฉันอะไรเงี้ยซึ่งฉันไม่อยากจะให้เธอควบคุมเพราะฉันก็เป็นคนมีอีโก้อะไรแบบนี้นะคะแล้วมันก็ความสัมพันธ์มันก็เลยแบบดูเหมือนติดติดขัดขัดนะคะหรือว่ามันมีความแตกต่างกันมากเกินไปนั่นเองนะคะ แต่ถามว่า มันมีในเรื่องของความสุขไหมนะคะ ที่ผ่านมามันมีความสุขมากๆคุณอาจจะยอมรับว่า คนคนนี้นะคะเหมือนเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วเขาก็ทำให้คุณมีความสุขมากคุณอาจจะต่างจากเขาในเรื่องของวัยด้วยนะคะ The Sun มันเป็นอะไรที่แบบเริ่มต้นกันได้ดีคุณอาจจะอยากเริ่มต้นชีวิตกับคนคนนี้ก็ได้นะคะแต่มันมี เหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามานะคะเหตุการณ์นั้นมันอาจจะเป็นในเรื่องของ7ดาบที่อยู่ใน energy ของตัวเขานะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังคุณนะคะหรือว่า ทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นแบบนั้นนะคะแล้วก็บางครั้งก็ดูเหมือน เขายังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามนะคะตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคุณอาจจะไปค้นพบอะไรบางอย่างก็ได้นะคะว่า เขามีอะไรที่ปิดบังคุณจริงๆแล้วคุณก็เลยรู้สึกถึง10ดาบรู้สึกเหมือน ถูกแทงข้างหลังทำให้เจ็บอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็คุณก็เลยแบบเหมือนอยากจะจบความสัมพันธ์ไปนะคุณสองคนก็เลยจะมีการในเรื่องของการต้องห่างกันสักพัก นะคะหรือว่าการต้องห่างจากกันไปมีคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ นะคะมีภาวะของการที่จะต้องห่างกันนั่นเอง6ดาบเหมือนกับแบบว่าฉันต้องไปละ เพราะว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ไหวนะคะขอ move ไปข้างหน้าก่อนอะไรแบบนี้นะคะแต่ในระหว่าง move ไปนะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะแบบไปแล้วไปรับนะคะมันยังมีอาการของ การที่อาจจะเรียกว่า อยากจะย้อนคืนกลับมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเลยมีการวนๆเวียนๆนั่นเอง2เหรียญนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราก็ พยายามทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้มากแล้วนะคะแต่ว่าทำไมมันก็ยังดูไม่ค่อยมั่นคงสักทีมันยังดูเหมือนกับอะไรที่มัน มีลักษณะคุณอาจจะคิดว่าเขามีจิตใจที่ยังไม่มั่นคงกับคุณพอนั่นเองนะคะคุณก็เลยอยากจะจบความสัมพันธ์นะ แต่ก็ <coughs> ในช่วงที่ห่างหายไปคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้ามีการคุยกันนะคะปรับความเข้าใจหรือเคลียร์กันได้ก็คงจะดีเหมือนกัน3เหรียญ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการตัดขาดในช่วงนี้หรือเปล่ามันอาจจะมีการเงียบไปหรือเหมือนเลิกรากันสักพักนะคะแต่จู่ๆเนี่ย จะมีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่เข้ามานะคะ น่าจะเป็นเขานี่แหละที่ในที่สุดเนี่ยรู้ใจตัวเองแล้วเขาก็จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณอย่างรวดเร็วแต่ว่าในการติดต่อสื่อสารครั้งนี้มันเต็มไปด้วยอีโก้เขาอาจจะโผล่มาในลักษณะที่ว่า มาเร็วไปเร็วมาแล้วก็หายไปอีกอะไรแบบนี้นะคะหรือว่ามาพร้อมกับถ้อยคำต่างๆที่คุณสองคนน่ะอาจจะมีประเด็นปัญหาในเรื่องของการถกเถียงกันได้เหมือนกันนะคะ Knight of Swords นั่นเองนะคะมี energy ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยนั่นเอง เอาล่ะทีนี้นะคะเราลองไปดูในส่วนนะคะเราจะไปดูภาพเหตุการณ์หรือว่าโมเมนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นนะคะ ของธาตุน้ำความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะมีโมเมนต์สำคัญอะไรเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำบ้างเอ่ย สิ่งที่คุณจะ ได้เจอนะคะมีคนที่แบบว่าพยายามหันกลับไปถามหัวใจตัวเองแล้วแหละ นะคะว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร ได้ค้นพบว่า เขาเป็นคนที่เรารัก หรือเราเป็นคนที่เขารักนั่นเองนะคะจะมีการค้นพบตรงนี้แล้วในที่สุดเนี่ย The Wheel วงล้อแห่งโชคชะตานี้นะคะก็ได้หมุนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะมันมีช่วงโมเมนต์ที่คุณจะได้พบเจอคุยกันนะคะใช้เวลาอยู่ร่วมกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันมันมีโมเมนต์ดีๆมากๆเลยนะคะที่คุณสองคนอาจจะได้แบบ ทำอะไรดีๆร่วมกันทำให้ อีกคนนึงมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะเพราะในที่สุดคุณ ค้นพบได้ว่า เขาเนี่ยคือคนที่ดีที่สุด เขาก็สามารถค้นพบได้ว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดมองตารู้ใจนะคะเป็นคนที่แบบว่า หยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้แก่กันเสมอเลยนั่นเองนะคะเป็นภาพของการที่แบบคนสองคนนะคะมีความเข้าใจกันในที่สุดอันนี้คืออนาคตนะคะ แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อไปนะคะเราลองไปดูว่าข้อความในใจของเขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับธาตุน้ำนะคะ เขามีข้อความอะไรในใจ ที่อยากบอกกับชาวธาตุน้ำเป็นพิเศษบ้าง Painful memory keep haunting me เขามีความทรงจำอันแสนเจ็บปวดนะคะกับคุณด้วยนะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่ามันยังตามมาหลอกหลอนเขาอยู่เลยนั่นเอง I never invest this feeling for anyone because I don't want to get hurt นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนไม่อยากลงทุนในเรื่องของความรู้สึกอะไรมากนัก เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะต้องมานั่งเสียใจเจ็บปวดนั่นเอง I feel totally lost and confused ในการที่คุณกับเขาจากหายกันไปนะคะเขารู้สึกสูญเสียแล้วก็สับสนมากๆเลยนะ ข้อความในใจอะไรอีกที่เขาอยากบอก Your compassion always melt my heart คุณน่ะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ หรือว่าแบบ มีความปรารถนาดีต่อเขานะคะ ความจิตใจดีของคุณเนี่ย มันทำให้หัวใจเขาละลายเลยนะ แล้วเขาก็อาจจะแพ้ทางคุณตรงนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเราไปดู นะคะ hidden truth สิ่งที่เขาซ่อนความลับนะคะ ที่เขาซ่อนอยู่ในใจคืออะไร ความลับ finding out the truth crush me การค้นพบความจริงมันทำให้ เขารู้สึกแย่เหมือนกันนะคะไอ้การความจริงในครั้งเนี้ยที่มีการถูกค้นพบกันนะคะ ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีการถูกค้นพบขึ้นมาก็ตาม นะคะ ความจริงมีการปรากฏเปิดเผยขึ้นมานะคะทำให้ รู้สึกแย่ มันไม่ใช่แค่เขานะคะ คุณก็รู้สึกแย่เช่นกัน I replay our conversations over and over เขาเนี่ยนะคะ มักจะแบบ มาคิดทบทวนนั่งทบทวนถึง ข้อความนะคะ หรือไปดูข้อความเก่าๆของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างคุณกับเขานะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ สิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นต่อกันน่ะนะคะ การพูดคุยกัน การส่งข้อความถึงกันอะไรต่างๆนั่นเอง I hide behind material things เหมือนเขาจะมีความลับที่ปิดบังคุณอยู่นะคะ สิ่งที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้ากับสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเขามันอาจจะไม่เหมือนกันนะ เขามีสิ่งที่ปิดบังคุณจริงๆ I lost myself for a little while เขาสูญเสียความเป็นตัวเองไปชั่วขณะเลยนะคะ ในเวลาที่อยู่กับคุณ I'm afraid to contact you แล้วเขาก็กลัวด้วยที่จะติดต่อคุณนะคะ หรือเขาอาจจะยังไม่กล้าพอนั่นเอง เอาล่ะ นี่ก็คือความลับที่อยู่ในใจเขา ต่อไปนะคะ เราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักของธาตุน้ำในช่วงนี้ ต้องผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวเส้นทางแห่งความรัก ชาวธาตุน้ำ meaningless life นะคะ meaningless life ช่วงที่คุณกับเขาห่างกันเนาะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ทั้งสองคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าชีวิตมันช่างไร้ความหมายเลยนะคะ จะมีการ give a chance นะคะ หยิบยื่นโอกาสหรือว่าขอโอกาสให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะอะไร void in heart นะคะ มันเหมือนกับ ชีวิตหรือว่าหัวใจมันว่างเปล่าอะเวลาที่แบบไม่มีกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดที่จะต้องกลับมาให้ พบเจอนะคะ หรือว่ามาขอโอกาสให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเราไปดูกันว่าลักษณะความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นยังไงนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นอย่างไร sudden separation จู่ๆก็มีคนเดินจากไปนะคะ หรือว่ามีการแบบหยุดพักเบรก แม้แต่เลิกรากันอย่างกระทันหันได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ลักษณะจะเป็นแบบ Goddess of Water นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่โดดเด่น คือมันเป็นอะไรที่มันเหมือนต้องปล่อยให้มันเป็นไปหรือให้มันเกิดขึ้นไปก่อนนะคะ ปล่อยไปตาม flow นะคะ soul searching คือเหมือนกับแบบปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นแบบที่ว่า สองคนคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะยังไม่หยุดในเรื่องของการที่จะ ค้นหา คนที่ใช่สำหรับตัวเองต่อไป นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีในเรื่องของการที่ไม่ไว้วางใจหรือไม่เข้าใจกันนั่นเอง แต่ความสัมพันธ์นี้จะจบลงด้วยลักษณะของ forgive and forget นะคะ มีการให้อภัยนะคะ จะมีการให้อภัยแล้วก็ลืมเรื่องราวต่างๆนั้นนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูคำแนะนำจาก Angel กันบ้างนะคะว่า Angel อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำในช่วงนี้ Angel นะคะอยากบอกว่า pay attention to the red flag คือในช่วงนี้มันมีสัญญาณเตือนจริงๆนะ อาจจะมีในเรื่องของการที่จะมีปัญหากันก็ตาม หรือใครมีอะไรที่ยังปิดบังอะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะ มันมีสัญญาณเตือนมาให้รู้แล้วแหละ express your love นะคะไพ่ก็เลยแนะนำว่า บางทีอาจจะต้องพูดคุยกันตรงๆ แสดงออก นะคะ แสดงออกซึ่งความรัก นะ แล้วก็ free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ คือถ้าหากว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีลักษณะของ ความปิดบังในเรื่องของความที่ไม่ถูกต้องนะ คุณอาจจะต้องปล่อยตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นลักษณะของสัญญาณเตือนในลักษณะที่ว่าไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกอะไรเงี้ยไพ่ก็แนะนำว่าควรที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมานั่นเอง ต่อไปเราไปดูใน ข้อคิดนะคะที่จะให้กับชาวธาตุน้ำในช่วงนี้กัน ข้อคิดสำหรับชาวธาตุน้ำก็คือ timing is none of your business เอาละอาจจะ ยังไม่ใช่เวลานะคะที่คุณสองคนอาจจะแบบเหมือน ยังไม่ถึงเวลาของสองคนที่จะลงเอยกันจริงๆนะคะหรือว่าแบบ คนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ มันคุณยังไม่สามารถที่จะกำหนด สถานการณ์ต่างๆได้นะคะเพราะว่าเรื่องเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันจะพิสูจน์ออกมาเองนะคะว่า ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าสมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle เข้ามาได้นะคะหรือสมัครสมาชิกช่องนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่ลิงก์ที่ได้ให้ไว้นั่นเองสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีประสบความสำเร็จในทุกด้านแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ